สวัสดีครับ วันนี้เรา จะมาดูเกม เก่าอีกเกมหนึ่งนะ ชื่อเกมว่า Crossfire นะ ออกมาปี 1989 นะครับ ลงหลายเครื่องเหมือนกันนะ ที่ผมจะเล่นเป็นเวอร์ชั่นของเครื่อง Spectrum กับ Commodore 64 ถ้าพูดถึงเกมเนี้ย ข้อมูลมันจะหาค่อนข้างยากมากเลยนะ เพราะว่าเรา search ไปอะ ในเครื่อง Commodore เองอะเครื่องยุคเก่าเอง มันก็มีเกมที่ชื่อเหมือนกันเนี่ย สองสามเกมเลย แล้วธีมก็คนละโคตรกันเลยแบบเป็นไซไฟเป็น คนละเรื่องกันเลยอ่ะ ก็เลยได้มาแบบคร่าวๆประมาณแค่ว่า มันเป็นยุคที่อัลคาโปนครองเมืองใช่ไหมยุคนั้นแล้วก็เราเป็นหน่วย Untouchable จะมา จัดการพวกหน่วยคาโปน แก๊งอัลคาโปนไม่ใช่หน่วยคาโปน ซึ่งตัวเกมก็ไม่มีอะไรมากครับเป็นเกมยิงโบราณอะที่ shooting เอาใช้เมาส์ อันนั้นเองเลื่อนเป้าไปเลื่อนเป้ามายิงยิงแต่ก็มีหลายด่านนะ แต่ผมเล่นไปไม่กี่ด่านหรอกผมจะหลับตอนยิงเกมแบบเกมมันไอ้นี่มากเลยเสียงดนตรีประกอบอะไรมีแต่เสียงปืนแบบตุ้มตุ้มตุ้มเสียงเพลงอะไรแต่ไม่มีเลยเงียบ มานั่งลอง search ข้อมูลดูก็มีมีด่านแบบด่านเขาก็หลายด่านอยู่มีบ้านมีเรือ ด่านแรกๆเขาจะให้เวลาเราประมาณเริ่มต้นที่40วิ45วินี่แหละ แล้วก็ห้ามต้องยิงพวกคาโปได้หมดช่วงแรกผมอะเล่นของเวอร์ชัน Spectrum ไปอะ ผมยิงหมดเลยเพราะผมแยกไม่ออกว่าอันไหนมันเป็นคนอันไหนเป็นแก๊งอาคาโปนอันไหนเป็นชาวบ้าน พอมานั่งเล่นเวอร์ของ Spectrum แบบ สีเขาจะจัดจัดกว่าจริงๆพอมานั่งดูทีมันก็แยกง่ายแหละแต่วันนั้นครั้งแรกผมงงไม่รู้ แต่ Spectrum ตอนแรกผมก็ไม่ได้แยกเหมือนกันนะผมก็ยิงมั่วเลยยิงทุกคนเลยแล้วเอ้ยมาดูมันมีคะแนนติดลบด้วยว่ะ ก็เลยถึงมานั่งเล่งดูเพ่งดูว่าอ๋อมีคนถือปืนกับตัวไอ้พวกอาคาโปนคือจะมีคนถือปืนกับคนสวมหมวก ชาวบ้านก็จะมีผู้ชายผู้หญิงแค่นั้นแหละ ก็เล่นเพลินไปก็เพลินแต่มันเสียตัวนี้มันไม่มีดนตรีประกอบเลยมันเงียบเกิน เล่นแล้วก็พลอยจะหลับไป สองเวอร์ชันนี้ก็ gameplay เหมือนกันเลยนะ stage ก็เหมือนกันนะต่างแค่สีสันของ เกมเพราะว่า ถ้า Spectrum สีมันจะเป็นอย่างนั้นอะสีมันจะแบบสดสด แม่สีสดสดแดงเขียวน้ำเงินจี๊ดจี๊ด แต่ถ้าของไอ้ Commodore 64สีมันจะไม่ค่อยจัด เท่าไหร่ แต่รายละเอียดมันจะเยอะกว่า แล้วแต่ชอบ แต่ยังไม่มีมากครับเป็นรีวิวสั้นๆนะ ถ้าดู gameplay ก็ได้นิดหน่อยที่ผมเล่นไว้ โอเคเกมสั้นๆตอนนี้ก็ขอบคุณมากครับ